ไม่จำเป็นต้องเอาศิลปินมาเปรียบเทียบกัน ชอบใครรักใคร ไปติดตามคนนั้น วันนี้ดิฉันจะขอนำศิลปินสี่ท่าน มาพูดให้ทุกท่านได้ฟังค่ะ รักใครชอบใครก็เชียร์คนนั้น และหนึ่งในนั้นที่ดิฉันเชียร์ก็หมอลำตัวน้อยๆของบ้านเรานั่นแหละค่ะ การเสพความบันเทิงรูปแบบใหม่ของวงการหมอลำ 1. หมอลำถือเป็น entertainment รูปแบบหนึ่ง ที่คนติดตาม คนดู คนติดตาม เพื่อความบันเทิงหรือเพื่อความสุข หมอลำมีพัฒนาการด้านการแสดงต่างจากอดีตไปมาก การดูหมอลำของคนดูก็แตกต่างกันมากขึ้นหลากหลายช่องทาง จากอดีตที่เน้นหลักไปที่การชมหน้าเวที หากแต่ปัจจุบันนี้สื่อออนไลน์ได้เข้ามามีบทบาท ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok 2. นอกเหนือจากนั้นอีกประเด็นหนึ่งที่ถือว่าใหม่สำหรับวงการหมอลำก็คือ การเสพความบันเทิงที่มากกว่าเสียงร้องเสียงลำ นั่นคือการเสพสตอรี่ มันคืออะไร การเสพสตอรี่มันคือการเสพเรื่องราวที่มาของศิลปิน เสพชีวิตความเป็นอยู่ เสพองค์ประกอบรอบตัวที่มากกว่าเรื่องการร้องลำทำเพลง 3. ถามว่าผิดไหม ก็ไม่ผิด เพราะเป้าหมายของคนดูหมอลำปลายทางก็คือความสุขความพึงพอใจ ดังนั้นการได้ชมศิลปินคนคนนั้น แล้วคนดูมีความสุขมันก็คือจบแล้วสำหรับการดูหมอลำไม่ต่างจากการฟังการร้องการลำที่ไพเราะ 4. แต่ก็นั่นแหละ ใช่ว่ามีสตอรี่อย่างเดียวจะครองใจแฟนหมอลำที่ชื่นชอบได้ ศิลปินคนนั้นๆก็ต้องมีความสามารถมาเติมเต็ม เพื่อการเป็นศิลปิน หากแต่การชื่นชมหลงใหลในสตอรี่แล้ว แฟนหมอลำกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ให้น้ำหนักไปที่การร้องการลำชนิดที่ว่า ต้องร้องลำแบบเป๊ะๆ100%ถ้าทำได้เป๊ะคือกำไร แต่ขอแค่ทำได้อยู่ในเกณฑ์ดี แฟนหมอลำกลุ่มนี้ก็มีความสุขแล้ว 5. เมื่อร่ายยาวมาถึงตรงนี้ จะพบว่าก็จะเกิดการประทะกันระหว่างกลุ่มที่เสพความไพเราะของเสียงเพลง เสียงร้องเสียงลำ กับกลุ่มที่เสพสตอรี่ของศิลปิน กลุ่มเสพเสียง เขาไม่สนใจสตอรี่ต่างๆ เขาสนใจแค่ร้องรำ เพราะหรือไม่เพราะ ซึ่งเขาก็ไม่ผิดนะ เพราะเป็นศิลปินหลักๆมันก็ต้องร้องรำ เพราะเป็นทุน จะมาว่าให้แฟนหมอลำกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ มันไม่ถูกนะ 6. แต่นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่แปลกใหม่ที่เราต้องทำความเข้าใจร่วมกัน ซึ่งแฟนหมอลำกลุ่มเสพเสียงก็ต้องเข้าใจกลุ่มเสพสตอรี่ ความสุขแต่ละคนต่างกัน งดแซะเรื่องการร้องการลำ แต่ถ้ามีมาโพสต์มาเม้นตามช่องทางต่างๆ กลุ่มเสพสตอรี่ก็ต้องเข้าใจเช่นกันว่า ถ้าว่ากันด้วยเสียง มันก็จริงของเขา ไม่ต้องไปต่อปากต่อคำ ปล่อยผ่าน โฟกัสที่ศิลปินที่เราชื่นชอบ เชื่อว่าถ้าทุกคนเข้าใจร่วมกันแล้ว การกระทบกระทั่งกันจะลดน้อยลง 7. ในมุมมองผู้บริหารหรือหัวหน้าวง เขาก็ทำธุรกิจ เขารู้ว่าศิลปินคนไหน ขายได้ขายไม่ได้ การให้ซีนศิลปินสายสตอรี่ มันก็ถือเป็นเรื่องปกติที่ควรทำและเข้าใจได้ ไม่แปลกอะไรเลย ต่อมาก็คือขออนุญาตยกตัวอย่างและเอ่ยนามศิลปิน สายสตอรี่ที่โด่งดังในยุคนี้ มีแฟนคลับ FC มหาศาล เพื่อคนที่เสพเสียงจะได้เข้าใจมุมมองของแฟนเพลง แฟนหมอลำกลุ่มนี้ว่าทำไมเขาถึงชื่นชมและชื่นชอบ 1. น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องมาในสตอรี่เด็กสู้ชีวิต ที่น่าสงสารมาก การร้องไม่ถือว่าขี้เหร่นะ แต่อยู่ในเกณฑ์ดีมาก คือเป็นเด็กที่มีความสามารถ เมื่อความสู้ชีวิตบวกความสามารถที่มี ไม่แปลกที่จะครองใจมหาชนล้นหลาม เรื่องร้อง แฟดเสียง แฟกร้อง เพี้ยนมีไหม ตอบว่ามี แต่มันคือสิ่งที่ FC ไม่ได้โฟกัส เพราะอะไรนั่นล่ะ คำตอบคือ น้องมอบความสุขให้ FC เพียงพอแล้ว 2. น้องอาอายเสียงวิหค น้องเมนาสตอรี่ เด็กสาวที่พูดจาเก่ง มีเสน่ห์ ตลกและเฮฮา ในคำพูดความน่ารักสดใส ความเป็นธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่น้องครองใจ FC เรื่องราว เรื่องร้องเรื่องลำ กลายเป็นเรื่องรองไปเลย นี่ดิฉันสารภาพเลย แรกๆก็งงว่าเด็กคนนี้เกิดจากอะไร เพราะร้องก็ยังธรรมดาอยู่ พอได้ไปตามคลิปนางพูดหลายๆคลิป โดนนางตกเลย อมยิ้มและมีความสุขไปกับนาง 3. ต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์ สตอรี่แดนเซอร์หน้าตากระชากใจแม่ยก รอยยิ้มสดใส เต้นเก่งน่าเอ็นดู เมื่อน้องครองใจมหาชนตั้งแต่การเต้นแล้ว การมาจับไปร้องเพลง จะดีไม่ดี FC ไม่โฟกัสแล้ว feel ดารานักแสดงมาร้องเพลงตามอีเวนต์คอนเสิร์ต คือคนดูกรี๊ดกร๊าดชนิดไม่สนใจ skill การร้อง 4. คอปเตอร์ศิลปินผู้ไทย ต้องบอกว่าถ้าใครไม่ได้ตามตั้งแต่ต้นก็คงจะงงว่า เด็กคนนี้มาโผล่และมีซีนที่ศิลปินผู้ไทยได้ไง ก็ตามนั้นเลยสตอรี่เด็กซนมีความน่ารักน่าเอ็นดู skill การร้อง แม้ยังไม่เป๊ะ แต่ก็มีดี พอกว่าเด็กรุ่นราวคราวเดียวกัน เมื่อ FC เอ็นดูในความเป็นเด็กเช่นกัน การโฟกัสการร้องก็เป็นเรื่องรองลงมา พูดมาถึงตรงนี้ กลุ่มสายเสพเสียงร้องก็อาจจะถามแย้งว่า และมันใช่หน้าที่ที่ฉันที่จะไปศึกษาสตอรี่แต่ละคน เพราะคือเพราะ ไม่เพราะคือไม่เพราะ จบ เปล่าหรอกค่ะ ก็ไม่ได้บังคับให้ต้องศึกษา หรือมาชื่นชอบกี่ศิลปินสายสตอรี่ เพียงแต่อยากให้เข้าใจในบริบทของการดูหมอลำว่า มันก็มีอีกมุมหนึ่ง ที่เราอาจต้องแชร์ความสุขกันแค่นั้นเอง จริงๆ การแชร์ความสุขกัน มันไม่ได้เพิ่งมามีแค่เรื่องศิลปินสายเสียง vs ศิลปินสายสตอรี่ ถ้าเราไปไล่ดูจะพบว่ามันมีการแชร์ความสุขกันหลายเรื่อง คือเรายอมรับในจุดที่เราไม่ชอบคือมองเป็นเรื่องปกติ เช่นช่วงเพลงวัยรุ่น คนแก่ เขาก็ยอมก็ปล่อยผ่านในวัยรุ่นมีความสุข เขาให้วัยรุ่นได้มีความสุข ช่วงโชว์ คนทั่วไปเขาก็ปล่อยผ่านให้คนกลุ่มนี้มีความสุข เป็นต้น ดังนั้นถ้าจะเพิ่มมาอีกสักเรื่องคือการปล่อยผ่านให้ FC ศิลปินสายสตอรี่เขามีความสุขบ้าง ก็คงไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะคะว่าไหม เอาจริงๆ ศิลปินสายเสียงที่ไม่ได้ขายสตอรี่ก็ใช่ว่า จะเพราะจะเป๊ะอะไรมากมายขนาดนั้นหรอก มีเพี้ยนมีเพราะบ้างปะปนกันไป ท้ายนี้ก็นานาจิตตัง บังคับกันไม่ได้ เพียงแต่อยากให้แฟนหมอลำฮักแพงกัน เข้าใจกันก็แค่นั้น อย่าเอาไปเปรียบเทียบกัน หลายคนก็บอกว่าชอบในสตอรี่ของน้องอุ๋งอิ๋ง รักในตัวบ้านๆ ซึ่งน้องไม่ได้ร้องเพลงเพราะอะไรขนาดนั้น มีเพี้ยนบ้างตามสไตล์น้อง ให้น้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป เดี๋ยวน้องก็เก่ง แต่น้องเป็นเด็กบ้านๆใสๆ ไม่มีพิษมีภัยกับใคร ใครจะด่าจะว่าน้องก็ไม่เคยตอบโต้ น้องกตัญญูจากเด็กไม่มีจะกิน พาครอบครัวขึ้นมาถึงจุดที่หลายคนไปไม่ถึงน้องด้วยซ้ำ ถ้าใครลองติดตามน้องจริงๆ จะรักน้องที่เป็นน้องไม่ต้องปรุงแต่ง สี่คนที่ติดตาม ก็คือหลายคนก็เสพสตอรี่ เวลาเห็นเขาประสบความสำเร็จ เราก็ใจฟู อาจจะเพราะว่าเรามีปมที่ไม่สามารถสานฝันตัวเอง เลยอยากผลักดันน้องๆ ให้ถึงฝัน ศิลปินทุกท่านก็มีสตอรี่น่าติดตาม และมอบความสุขให้ทุกคนได้จริง ถึงจะเป็น FC ของบางคน แต่ถ้าเห็นคลิปน้องอุ๋งอิ๋ง ต้าวหยองหรืออาอาย จะกดเข้าไปดูและดูจนจบ คือมันมีความสุขจริงๆ นะ น้องๆ น่ารักมีเสน่ห์ สตอรี่แต่ละคนน่าติดตามทุกคน